ผมเหมือนกับเป็นครูยาจบคนหนึ่งเลย
อืม
อืมมันติดหนี้ติดสินพรุงพลังเนาะ
ครับ
เจ้าหนี้ก็มาทวงหนี้ เป็นสิบสิบคนน่ะสวรรค์มีตา
ฮะ
<laughs> สาธุ รอดได้เดี๋ยวโอ้ย
เออ
จำจริงจังก็คือจากปีหนึ่งถึงปีที่หกเนี่ยคือเข้าปีที่เจ็ดมันหมดทุกอย่างแล้ว
อืม
คือกู้จนจนกู้ไม่ได้ เงินเดือนก็ไม่เหลือ
อืม
แล้วเลี้ยงลูกยี่สิบสี่คนอ่ะเลี้ยงไม่ได้
ครับ
เด็กทั้งผู้ชายผู้หญิงนะอยู่ในยุ้งข้าวแคมป์ทุ่งนา
อืม
ครับ เลยจะเลิกทำ จะเลิกทำ พอจะเลิกทำเสร็จแล้วก็มาดูไอ้สามคนเนี่ย ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคนมัน มันเป็นเด็กกำพร้ามันอยู่กับตายายมันไม่มีพ่อมีแม่
ครับ
เฮ้ยถ้าเราเลิกทำมันจะไปอยู่ไหนวะ
อืม
ไอ้สามคนเนี้ย ก็เลยอ่ะตายก็ตายไป สู้ไป จนเข้าปีที่แปดเด็กก็ติดทีมชาติคนแรก
โอ้โห
ตองกันธนาศิลสารแหละ
ครับ
ถึงได้โด่งดังมาทุกวันนี้
โอ้
<laughs> จากจะจะจบชีวิตแล้วน่ะ
ครับ
เออแต่ถ้าไอ้ตองไม่ติดทีมชาติเนี่ยโอ้ผมเหมือนกับเป็นครูยาจบคนหนึ่งเลย
อืม
อืมมันติดหนี้ติดสินพรุงพลังเนาะ
ครับ
เจ้าหนี้ก็มาทวงหนี้ เป็นสิบสิบคนน่ะ
อืม
อืมแต่ละวันแต่ละวัน จนเป็นไมเกรนอ่ะ
อืม
อืมเพราะมันไม่มีทางออกไง
ครับ
อืม รอดได้ถือว่ามีวาสนา
ครับ
สวรรค์มีตา <laughs> สาธุ